สวัสดีค่ะทุกคน
พิมโรส
หนู สวัสดีค่ะทุกคน หนูเฟิร์นค่ะ วันนี้นะคะหนูจะมาถ่าย vlog เดินในทุ่งหิมะคือนะคะทุกคน
พิมโรส
อันนี้ใครคะอันนี้น้อง
เฮ้ยใครอ่ะ
ฮอร์รี่ว้าย
เฮ้ยใครเป็นหมาป่า
ท่านยังปกป้องข้าได้หรือไม่
เจ้าหญิงพิมโรสของข้า
สัตว์
คือใครฉันเห็นเธอฆ่าคน
อ่า เวเวนี่ท่านปกป้องข้าใช่หรือไม่
เฟิร์น เฟิร์นโดนฆ่าหมักศพ
ฉันเห็น
พิมโรส
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อกระตุก
พิมโรส
อีอี
โอ้ไม่นะนั่นศพของใครกัน
นั่นมันเฟิร์น
กูกู
นายเฟิร์น
เฟิร์นโดนทำร้ายร่างกายและจิตใจ
นายเฟิร์นตื่นสิ
ฮอลลี่เป็นคนดี ฮอนนี้เป็นคนดี ฮอนนี้
แล้วพิมโรสเป็นอะไร
ไม่นะฮอนนี้ของฉัน
โรส
พิมโรส
แมนจังคะ พิมรถถือหน้าไม้เตรียมตบ
โรส
ทำไมกระตุกต้องโดนฆ่า
ใจก็มีเสียงเพลงให้ใจขึ้นเพลง
ฉันคือเจ้าหญิงพิมโรส
บรรเลงลงไป
ขอโทษ
A few moments later.
เรา ข้าจะไปตามหาเจ้าหญิงพิมโรสของข้า
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ๊ยกูเป็นยูร์
เฮ้ย ทำไมข้าถึงเกิดมา
น้องมึง
บูลลี่
เป็นอีหัว
กูหัวทอง
พิมพ์โรส
ทองดอกนี่
พิมพ์โรสอย่าเพิ่งจากพี่ไป
อีนี่อ่ะ
พิมพ์โรส กลับมาก่อน พิมพ์โรส
เฮ้ยพิมโรส
พิมพ์โร ส
สวัสดี
พิมพ์โรส
สวัสดีค่ะ
ว้ายเหี้ยฮอลลี่
กล้องเหมยกล้องเหมย
สวัสดีพิมโรสสวัสดีพิมโรส
หมา
ว้ายแม่บักปอบเนาะ
ข้าอยากจะบอกว่า
We don't talk about Boo no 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 we don't talk about Boo no
เป็นดิก้าแล้วเหรอ
พิมโรสมีพิม
พิมพ์รถเป็นไฟฟ้าเหรอ
พิมพ์โรส พิมพ์โรส
ฮอลลี่วิ่งไปนู่นแล้วฮอลลี่วิ่งไปอีกฝั่ง
พิมโรสถือหน้าไม้
ยิงเอเดน อยู่ด้วยสิพิมโรส
อ้าวสวัสดีจ้า
ว้ายเหี้ย ฮอลลี่
บอมีปัญหา
อีพิมโรสอย่าเข้ามา
เอ้ยขอตาตัวหน่อย เอออยากตัดคลิปอยู่ singaek1
ขณะนี้ท่านหญิงพิมโรสได้ตามหาฆาตกรที่แท้จริง
เอ้ยอัน
อ่าเห็นแล้วเห็น
ตะ
พิมพ์โรสพิมพ์โรสครับ
แล้วอีพิมโรส
พิมพ์โรสระวังแล้วพิมพ์โรส
ท่านหญิงพิมโรส
singaek1 singaek1
หืม
เปี่ยมไปด้วยความแค้นที่จะจำ
อะไร
ขอขอขอพูดอย่างหนึ่ง
กำจัดหมาป่าที่ฆ่าประชาชนของ
เออ
คือคือใคร
เขา
อีพิมโรสออกมาอีพิมโรส
ใครเป็น น้อง
แป๊บหนึ่ง
อีพิมพ์ระวัง อีพิมพ์
พิมพ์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 ลูกพิมพ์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 
แต่ทว่า ท่านหญิงจะทำได้สำเร็จหรือไม่
อ้าว
โอ้ย
โอ้ยอีพิมโรส
ยิงใครไม่ยิงมายิงฉัน
รักเธอ
อีพิมพ์ระวัง อีพิมพ์ อีพิมพ์
โอ้ยรักเธอแล้วใจกับมีเสียงเพลงให้ใจคืนเพลงมาเลขลงไป
บักพิมพ์มึงเดินออกมาบักพิมพ์ บักพิมพ์เดินออกมาบักพิมพ์
คนนี้พิมพ์รถเป็นใครอ่ะ
ใครคือพิมพ์
ท่านหญิง
กูเป็น
โรน
พิมโรสอยู่ไหนนะ
กระตุกเว้ยใครใครฆ่ากระตุกกูจะตบ
ท่านหญิง ท่านหญิง ท่านหญิงพิมโรสอยู่ไหนนะ ฉันต้องรีบตามหาท่าน
เฮ้ยนั่นใครกัน
เบียวอะไรกันน้อง
คุณหญิงพิมโรสหายไปไหนแล้ว
คุณนาย
รถอยู่ไหนกัน ใครเป็น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณนายคนนั้นใคร
รถอ่ะ
นี่เธอพิมโรสหายไป
กัน
โอ้เออ
จากวังแล้วออกตามหาด่วนเลย
หนุ่มหล่อท่าน
อย่าเข้ามาเรากลัวเธอ
รักกัน เพื่อ
ดาเลนพิมโรสหายไปจากวังแล้ว
มาจากไหนเยอะแยะวะ
ไม่เฮียไม่ดาเลน
ดูนะไปแล้วดูก่อน
เฮ้ยดาเรนมีปืน
ตายแบบยิมนาสติก
อีลู
ตายแบบสี่ขา ไม่ใช่คนนั้นอีกคนนึง
อยู่ไหนวะ เดี๋ยวกูไปเองถ้ามึงไม่ไป มึงไม่ไป กูไปเอง
ไปครับเมีย
หากูไม่เจอจริงดิ
ไม่เจอ
ตอนนี้คะหมาป่ากำลังตามหาบลูแล้วค่ะส่วนบลูกำลังทำอะไรคะกำลังเดินขึ้นกำลังเดินห้องลงไปในห้องใต้หลังคาค่ะไม่เดินลงไปในห้องใต้ดินค่ะเพื่อเขาจะเดินไปทำอะไรคะเดินไปตายโง่เดินลงไปเก็บศพโง่ๆค่ะขอบคุณค่ะไอ้ครีมาโคไดโน
Where am I ฉันอยู่ที่ไหน ไม่เป็นไรเราไม่ซีเรียสอย่างไรเราฆ่าได้หมดละ
แกแกแกสวัสดีครับผมคือผู้ดีอังกฤษส่งตรงจากส่งตรงจากสหรัฐ
ผมก็เป็นผู้ดีอังกฤษเหมือนกันครับ
แกแก แป๊บนึงแก
นี่นะคร
แป๊บันึงแป๊บนึงสวัสดีครับผมคือผู้ดีอังกฤษส่งตรงจากสหรัฐอเมริกานะครับ
บ
วันนี้ผม
สวัสดีครับ ผมเบตาดีน
อะไรเนี่ยหน้าเหมือน
เฮ้ย ตกใจ
ไม่ใช่ ฉันคือเบตาดีน
อย่าเข้ามาอีนี่
อุ้ยเหี้ยโมโลลัส
เฮ้ย
นี่ที่ไหนกันนะ
ไปพูด
อย่าเข้ามาอีนี่อย่าเข้ามา
อะไรหัวปลาดุกตรงนั้นคืออะไรอ่ะ
น้องเอวบางร่างเล็กเข้ามาหาฉันทำไม ฉันกำลังติดเจ้า
รักเธอเร็
ไอเอวบางร่างเล็กหยุด
อยู่บ้านเล็ก
อย่าเข้ามาอีเบเนดิก
อย่าเข้ามานะ
ฉันเจอกระตุกกับเอลเซ่
เฮ้ยทำไมเวลามันลดลงเร็วจัง
เอว
เออทำไมเวลามันลดเร็วจังวะ
ฉันเจอกระตุกกับเอลเซ่
เอ้าเอ้า
เฮ้ยเอาอีหมาป่าตัวนั้นนั่นใครกัน
อ้ายหมาป่า
โอ้โหมองไม่เห็นเลยเมื่อกี้ข้าวรัดเบอร์รี่
ไหนอะปืน
แม้กูไม่เห็นเลย
อ๋อนี่
อีทุ่งนาลาเวนเดอร์
ใช่ปะ
เฮ้ยดาเลนเก่งมากลูก
ว้าวกำลังว่ายน้ำอยู่
เป็นไง
ฉีกขาด้วย
ทำไม ทำไมเขาต้องโกงตูดด้วยอะ
นักกีฬายิมนาสติกนะคะทุกคน
ทำไมเราต้องทำท่าสะพานโค้งด้วยอ่ะ
เขากำลังจะลงไปตบพื้นแล้วก็ twerk
ทำท่าจับกบ
ด้านใหม่ด้านใหม่ด้านใหม่
ไม่เห็นเลยรีบ
ใครมันมา be your love ตรงนี้
ด้านใหม่ด้านใหม่ เกรดมาโนเกรดมาโน
ไปเป็นกระเทยฟิลิปปินส์ไป
เฮ้ยเอาเอาเอาเกรดมาโนเกรดมาโนเกรดมาโน
เกรซมโนคือเฮียอะไรวะ
เกรซมโน
ถ้าครั้งนี้ฉันไม่ได้เป็นหมาป่า
เกรซนี้ไม่
ทุกคนคะเกมนี้นะ เกมนี้นะคะ ถึงจะแป๊บนึงทุกคนคะเกมนี้นะคะ ถึงจะไม่คุ้มในด้าน gameplay นะคะ แต่คุ้มในด้านที่ขำกับเพื่อนค่ะ เพราะว่าชื่อแปลกทุกอันจริงๆค่ะ ทุกคนสามารถลองเข้ามาเล่นได้นะคะเจอบีแค่ห้าร้อยบาทเองห้าร้อย Robux เองค่ะทุกคน
คุณนายกระตุก คุณนายกระตุกกับคุณหญิงพิมโรส
พิมโรสเธออยู่ไหนกันแน่ พิมโรสเธอหายตัวไปตั้งแต่เมื่อไหร่
คุณนายกระตุกกับคุณหญิงพิมโรส
โอ๊ยกูเป็นพิมโรส
วาลาเรียอีกแล้ว
กูเป็น
<laughs>
เฮ้ยเราเป็น
พิมโร ส
ผู้ดีอังกฤษ
คุณพิมโรสอยู่ไหนกัน
กูเป็นพิมโร ส
เฮ้ยอีนิก้านั่นมันใคร
โรส โรสเองแต่เพื่อ
นอร่า
อีม่วง
ดอร่าคือใคร
เออ
ดอร่าคือใคร
ใคร ใครลอย ลงมา
นี่ฉันคือพิมโรส I am พิมโรส
ตัวเหี้ยอะไรอ่ะ อุ้ยขอโทษ
โอ้ยแล้วอีโรสอยู่ไหนล่ะอีพิมโรส
พิมโรสหิวข้าวแล้ว และอีพิมโรสอีหายตัวเก่ง
Under
โอ้ no shit ทางตัน
นาย บี้ นายบังอาจมากินข้าวอะไรตรงนี้
โอ้เชทางตัน What ดอร่า ดอร่าอย่ายุ่งกับเราดอร่า
ลงมาเดี๋ยวนี้เลย
ใจหมด
ดอร่า
เน่
ย้อยตกใจ
ดอร่า
เอ้ยฆ่าไม่ทันอ่ะ
เราไป
เราอยากรู้ว่าทำไมอีเฟิร์นต้องเอาดอกไม้มาติด
อย่า ไม่เจล ไม่เจล คุณคือรักแท้ของฉันใช่ไหม
อุ้ยนี่มันอาตี
เหี้ย
เอ้า เอ้ารู้ได้ไงอ่ะ
อ้าว
ด้วย เอายิงถูกด้วย
รู้ได้ไงอ่ะ
ไม่รู้
เอ้า ใครเป็นนายเซลวะ
ถ้าทางฉันเนี่ยแหละนิก้าแมนตัวจริง
ผมยอด
เราเป็นคนจน
ผมยอดเป็นทหารหน้าเบียวครับ
ผมบูสาวเอวบางร่างเล็กครับ
ผม
ผม
เว
ผมเมลวินเป็นบาทหลวงครับ
ผม
เฮ้ยใครมันค้างอยู่ตรงนี้
เอ้ยกูได้พูดก่อน
วอลเลสหยุด
ผม เวง เป็นเอ้ยอีหัวแดงนี่
อุ้ย
เอ้ยเดี๋ยวโดนนัวนะเดี๋ยวโดนนัว
ไม่เว้ง
เราเป็นหมาป่า
เดี๋ยวโดนนัวนะ
เว้ง
เดี๋ยวโดนนัวนะ
หยุดหยุดหยุด
ระวังนะ
เอาล่ะทุกคน
ระวัง
ก่อน
มาฟังปลาใสนะ
เฮ้ยเรามาล้อมเกาะรอบกองไฟ
ทุกคนครับรวมตัวกันที่โบสถ์นะครับ
ไหนไฟ
โดนนัวนะ
มากินข้าวกัน
กินข้าวกันกินข้าว อย่ามายุ่งกับกู
ไปกินข้าวดีกว่า ฮัลโหลฮัลโหล
กินข้าวอย่าเอาอยู่กับ
ฮัลโหลคุณบุ๊กใช่ไหมข้าวหมดหรือยังกินด้วย
ว้าเหี้ย ว้า
โอ้ย
อ้าว
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
คุณ ทำไมคุณ ทำไมคุณบุ๊กอิ่ม
ฉันโดนเกย์แล้วฉันก็ล้มลงไปเลย
รู้ ไม่นะรู้รักแท้ของผม เออ ไม่
แม่ฉันบอกว่าจะไปเดินเล่นข้างนอกสักสิบนาที แม่ฉันออกไปตั้งแต่สองทุ่มตอนนี้สามทุ่มครึ่งแล้ว
สิบนาที
เฮ้ยคุณคุณนายคุณนายคุณนาย
สิบชั่วโมงป่ะ
โอ้ โอ้ไม่อยากเข้าใกล้ฉัน
ค่ะ
คุณนาย
ราเดน่า
แม่แอบเอา กริง
ไม่ชอบ
คุณนายลอเรน่าเดี๋ยวฉันจะรับใช้เอง
คนรับใช้ ราเดน่าไม่ชอบคนรับใช้
รักเอง
อีไอบิท
ความเก่ง
ว้าย
อีไอ
เ
stop don't touch to me stop don't touch to me welcome to me
ไปไป หยิบปืนไปหยิบปืน ปืนอยู่ที่ศพฉัน
รู้
A few moments later.
ฉันอยากไปเยี่ยมพระราชวังกู้กง
อาติมีไอจีแล้ว
กู้โก กู้โกเป็นพระราชวังโบราณไม่ใช่เหรอ
ไปกันเถอะ
กูกู
ยินดีต้อนรับสู่เอาไม่ยินดีต้อนรับสู่พระราชวังโบราณ
โอ้จริงเหรอ
คนนี้เป็นคนดีค่ะ
อืม เออโบราณที่แปลโบราณที่แปลว่าเพิ่งสร้างเมื่อห้านาทีที่แล้ว
คนนี้
โบราณก็คือเพิ่งสร้าง
คนนี้เป็นคนดีค่ะ
โบราณก็โบราณก็คือเพิ่งสร้างเสร็จเมื่อห้านาทีที่แล้วบอกโบราณไว้ก่อน
โฮลี่เป็นคนดีค่ะ
เอาให้มันเป็นเอาเถอะเนาะ
อืม
ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
อ่ะตก
อย่าเข้าใกล้โฮลี่
มีคนชื่อโฮลี่เดี๋ยวเหรอ
โฮลี่เป็นคนดีค่ะ โฮลี่เป็นคนดีค่ะ
ใครอะตรงนั้นอะ
ทำไมต้องส่งเสียงนั้นเหรอ
คนนี้ใครอะ พี่ฮอนฮอลลี่
อ๋อ
ฮอนนี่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 คนคนฮอนนี่ขออยู่ด้วยฮอนนี่ อีฮอนนี่ฮอนนี่อีอีฮอลลี่
คน เปิดทางไปช่วย
อยู่ด้วย
นะ
อีดอก
อย่าเข้ามา
เป็นอะไร
โฮลี่กลัวแล้วนะ
เหมยเหมยเหมย
กลัวพ่อมึง หยุดรักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลง
ใคร
มึงมาสิ
ฮอลลี่
โฮลี่ผิดอะไรอย่าวิ่งตามแบบนี้เสร็จ
อ้าว นี่มัน เป็นคนนี่นะ
กลัวอะไรเห็นทุก
ฉันเป็นชาวบ้านฉันเห็นเต็มตา
อี singaek1 อีขว
กูโดน
อย่าเข้าใกล้อี ดาเรน
ยิงยิงยิงลิกดี้ลิกดี้เป็นลิกดี้เป็นยิงยิงยิง
ลิกบี้
อะไร
เหมยยิง
ไม่ได้
ไม่เหมยเหมยเหมยฟังดาเรนเป็น
เหมยยิงเหมยยิง เหมยยิงเหมยยิงเหมยยิงเลยลิกลิกดี้เป็น
เหมย
ดาเลคือใคร
เหมย ดาเรนเป็น
เฮ้ยแล้วลิกบี้คือใครเนี่ย
ลิกลิกดี้เป็นลิกดี้เป็นลิกดี้เป็นยิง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 
ลิกบี้คือ หลิง นี่ไงอีหมาป่าอีเลว
ออกไป
ยิงเหมยยิงยิงสิมันจะได้จบจบ
กูมีปืน แต่มึงไม่มีปืนแต่มึงวิ่งตามกูมันถูกหลักการไหมเนี่ย
เหมย
มึงไม่มีปืนวิ่งตามคนมีปืนมันไม่ถูกหลักการ
เหมย เหมย คุณเฟิร์นคุณเฟิร์นช่วยแก้แค้นให้ฮอลลี่หน่อยได้ไหม
มึงอยู่ไหนวะอีเหี้ยมึงกูหามึงไม่เจอ
คุณเฟิร์น คุณเฟิร์นบอกให้ อีเฟิร์น
ช่วยกูด้วย
อีเฟิร์น อีเฟิร์น
เหยี่ยวเหยี่ยวที่ไหนหลุดออกจากกรงสวนสัตว์คะ
คุณเฟิร์น
มึงอยู่ไหนคำถามแรก
เฟิร์น คือเราอยากจะบอกว่าดารินเป็น โอ้ย
ไหนเราไม่ได้เป็น
เฟิร์นหยุด เฟิร์นหยุด เฟิร์นหยุด
ดาเลนเป็นดาเลนฉันน่ะเป็นห่วย
ดาเรน
เฟิร์นหยุด
ก็กลัวอย่างเดียวเลยฉันน่ะเป็นกลัวอะไร
เรด้าเป็น ไหน
มึงใครวะอิลิกเบียตาเลย
เวลาที่
หำดำมันมีเท่านั้น
เฮ้ย ฉันเป็นพิมพ์โรสฉันคือพิมพ์โรส
ทำไมมันไม่กลับไป
แล้ว
ทุกคน
ฉันคือเวส
พิมโรสรักแท้ของข้า
นาร่า นาร่า
สวัสดี
พิมโรส
พิมพ์รถ
ว่าพิมโรส
พิมพ์
พิมโรส
นี่
ได้พิมพ์รถ
พิมพ์โรสจะฆ่าคน
พิมพ์รถออกอาละวา
อีเอลเดนช่วยด้วยอีพิมโรสออกอาละวาด
ไออีอีพิมพ์รถ
ทำไมพิมพ์รถ
พิมพ์รถน่ากลัวมากอ่ะ
ทำไมอยู่ๆทำไมอยู่ๆจากเจ้าหญิงกลายเป็นคนขนดกได้ล่ะเธอใช้น้ำยาผูกผมเธอใช้น้ำยาผูกผมแป๊บนึงเธอใช้น้ำยาผูกผมยี่ห้ออะไร
คุณ คุณลืมโอนงั้นเหรอพิมพ์รถ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ฉันจะฆ่าคน
แกแกแกแป๊บนึงแป๊บนึง คุณคุณพิมพ์รถคุณใช้คุณใช้น้ำยาปลูกผมยี่ห้ออะไรคะ
รียี่ห้อหมาป่าเบตาดีน
เทพไทย
ยี่ห้อหมาป่าเบตาดีน
ยี่ห้อหมอป่า
ก็นึกว่าเทพไทย
อืม
เชี่ย
ไหนกัน
หาทางออกบ้านตัวเองไม่เจอว่ะ
พิมพ์รถ พิมพ์รถรู้สึกหิว พิมพ์รถรู้สึกหิว
ไม่มีใครเข้าบ้านกันหรอกขนาดกูยังหาทางออกไม่เจอ
พิมพ์รถรู้สึกหิว พิมพ์รถจะกิน
คุณพิมโรสครับ
เมวิล
ผม
เมเลวิล
ผมแนะนำให้คุณพิมโรสลองไปฝึกอนาโตมีดูนะครับ
พิมพ์รถรู้สึกหิว พิมพ์รถจะกินคน
อย่าวิ่งไปทางนั้นอย่าวิ่งไปทางนั้นมาเวลมาเวลมาเวลอย่าไปทางนั้น
ช่วยด้วยเลโก้ฉัน
พิมพ์รถเจอแล้ว
โอ้ยมาวินโดน
พิมพ์รถจะกินแก โมไปดอย
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรตามหลังกูมาเนี่ย
อีพิมโรส
พิมพ์รถ
พิมพ์รถ
เธอมาตอแหลสนิทอัปปีจังไร
ที่กูออกบ้านมาแป๊บเดียวกูโดนเลย
ก็มึงเหลือคนเดียวในแมป
คุณหญิงพิมพ์รถ
สวัสดีผม สวัสดีผมโอลิเวียคนอะไรก็ไม่รู้ทำปากจูอยู่ตลอดเวลาแป๊บนึง
โอริโอ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ลีโอนาร์โด
แป๊บนึงแป๊บนึง
เธอไปไหนมา
เฮ้ยขอแนะนำขอแนะนำตัวใหม่ก่อนผมโอริโอคนทำตัวปากจูเหมือนเปรตอ้าว
ไอ้เหี้ยมึงมามึงยิง
เอ้า ฉันอุตส่าห์ยิงแล้วเฟิร์นไปยิง
อีสัตว์นี่
รักเธอ
อีดอกเอาไปอีกระเทยแก่
เฟิร์น เร็วนะโดไปเออนั่นแหละ
โอ้ย เสียงเปลี่ยนเวทไปเปลี่ยนเวทมา
แล้วมันอยู่ไหน
ฉันรักเธอลีโอนาร์โด
มันอยู่ไหนกูไม่เห็น
<laughs>
หรือว่าเขาจะอยู่ข้างนอก
ใช่เขาอยู่ข้างนอก
ระวังแล้ว
ฟังเห็นเมื่อกี้
หรือว่าเขาจะอยู่ข้างนอก
หรือว่าก็อยู่ข้างนอกมัมอร่อยจัง
โอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะพวกเราทั้งกี่คนก็ไม่รู้สองสี่ห้าทั้งห้าคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
มาดิตาดิตาเป็นตาสุดท้ายนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย